สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Night Report ประจำวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในคืนนี้นะคะ คืนนี้สหรัฐจะเปิดเผยตัวเลขภาคอสังหาริมทรัพย์ ประกอบด้วยตัวเลขการอนุญาตก่อสร้าง และการเริ่มสร้างบ้านเดือนเมษายน ตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมาดีขึ้นทั้งสองตัว โดยตลาดคาดการณ์ว่าการอนุญาตก่อสร้างเดือนเมษายนจะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งจุดหนึ่งสาม ล้านหน่วย จาก หนึ่งจุดศูนย์เก้า ล้านหน่วยในเดือนมีนาคม และการเริ่มสร้างบ้านเดือนเมษายนจะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งจุดหนึ่งสอง ล้านหน่วย จาก หนึ่งจุดศูนย์เก้า ล้านหน่วยในเดือนมีนาคม นอกจากนี้สหรัฐจะมีการเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคเดือนเมษายน ตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ จากเดือนมีนาคมเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สะท้อนให้เห็นว่าอัตราเงินเฟ้อเร่งตัวสูงขึ้น ดังนั้นเงินดอลลาร์สหรัฐมีแนวโน้มแข็งค่าขึ้น และส่งผลให้มีแรงเทขายทำกำไรในทองคำ คาดว่าราคาทองคำในคืนนี้เคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด เหรียญ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจที่มีผลต่อราคาทองคำคืนนี้นะคะ มีสองรายการ หนึ่ง เวลาหนึ่งทุ่มครึ่ง มีใบอนุญาตก่อสร้างที่อยู่อาศัย ดัชนีราคาผู้บริโภค และจำนวนบ้านใหม่ที่กำลังก่อสร้าง และ สอง เวลาสองทุ่มสิบห้านาที มีอัตราการใช้กำลังการผลิต และผลผลิตภาคอุตสาหกรรม และได้ติดตามบุญครองพร Morning Report ได้ในช่วงเวลาประมาณ สิบนาฬิกานะคะ แล้วกลับพบกับบุญครองพร Night Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ